ยินดีต้อนรับกลับสู่ Charge Up Car แหล่งรวมของคนรักเครื่องจักรทรงพลัง รีวิวเชิงลึกและเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบครบครัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินฝึกขับไล่แบบเบาอเนกประสงค์สุดทันสมัยแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับไก่ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงโดยเฉพาะในกองทัพอากาศไทย ไก่ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle คือตัวแทนแห่งการพัฒนาที่เหนือชั้นในด้านการฝึกบินและการรบเบา ออกแบบร่วมกันระหว่าง Korea Aerospace Industry และ Lockheed Martin โดยถ่ายทอดคุณสมบัติแอโรไดนามิกขั้นสูงและระบบอิเล็กทรอนิกส์จาก เอฟ สิบหก Fighting Falcon มาอย่างสมบูรณ์ส่งผลให้ประสบการณ์การบินมีความทันสมัยและคุ้นเคยในเวลาเดียวกัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้คล่องตัวมากขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิง และมีระบบควบคุมที่ทันสมัยกว่าเดิม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ เพียงเครื่องเดียว ที ห้าสิบ ที เอช สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดห้า ซึ่งทำให้เครื่องบินลำนี้มีความสามารถที่เหนือชั้นในกลุ่มเครื่องบินฝึกบิน แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมรบได้อย่างเต็มรูปแบบ ตัวเครื่องมีที่นั่งสองที่เพื่อรองรับทั้งภารกิจฝึกและการรบ ทำให้ใช้งานได้หลากหลายในภารกิจต่างๆ ภายในห้องนักบินมีการออกแบบที่ทันสมัยและใช้งานง่าย ด้วยจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit เอช ยู ดี Head Up Display เอ็ม เอฟ ดี เอส Multi Function Display และระบบควบคุม เอช โอ ที เอ เอส Hand on Throttle and Stick ที่คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่แนวหน้าจริง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ประกอบด้วยเรดาร์ ระบบ จี พี เอส ระบบส่งข้อมูล และระบบเตือนภัยที่ทำให้การรบในสนามรบดิจิทัลเป็นไปอย่างราบรื่น ที ห้าสิบ ที เอช รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รองรับอาวุธที่หลากหลายเช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นระเบิด และปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ทำให้สามารถทำภารกิจสนับสนุนทางอากาศ การลาดตระเวนและการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการฝึก ที ห้าสิบ ที เอช มีระบบฝังซิมูเลชันขั้นสูง และระบบบันทึกข้อมูลการบิน ที่ช่วยให้ครูฝึกจำลองสถานการณ์รบและประเมินผลนักบินได้อย่างแม่นยำ ลดค่าใช้จ่ายในการฝึกและเพิ่มความพร้อมของนักบินอย่างเต็มที่ กองทัพอากาศไทยให้การสนับสนุนโปรแกรม ที ห้าสิบ ที เอช อย่างต่อเนื่องโดยชื่นชมในเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต่ำ ดูแลรักษาง่ายและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องได้ดีเยี่ยม พร้อมแผนการอัปเกรดในอนาคตเช่นระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น ทำให้รุ่น สองพันยี่สิบห้า เป็นมาตรฐานใหม่ของเครื่องบินฝึกขับไล่ระดับโลก ในยุคที่ยุทธศาสตร์ด้านกลาโหมกำลังมุ่งไปสู่การใช้งานแบบอเนกประสงค์และการปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว เครื่องบินอย่างไก่ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle คือคำตอบของอนาคตแห่งการฝึกและการรบในอากาศ ขอบคุณที่รับชมช่อง Charge Up Car หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทหารและยานพาหนะสุดล้ำสมัย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ อีกมากมายจากเรา